สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องสำคัญในการทำวิจัยกันนะคะ จากงานของผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.นพณัฐจำปาเทศ เรื่องการกำหนดกรอบแนวคิดการวิจัย และการกำหนดสมมุติฐานการวิจัยค่ะ เราจะมาดูกันว่าสองคำนี้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันเกี่ยวข้องกันยังไงบ้างในงานวิจัยนะคะ เอาละค่ะ เริ่มกันที่คำแรกก่อนเลย กรอบแนวคิดในการวิจัยเนี่ย พอจะอธิบายให้ฟังง่ายๆได้ไหมคะว่ามันคืออะไร
ได้ครับ คือลองนึกภาพตามนะครับว่ามันเหมือนเป็นแผนผังความคิดหรือว่าเป็นพิมพ์เขียวที่นักวิจัยเขาสร้างขึ้นมา เพื่อให้เห็นภาพรวมครับว่าตัวแปรต่างๆ หรือสิ่งที่เรากำลังสนใจศึกษาเนี่ยมันน่าจะเชื่อมโยงกันยังไง สัมพันธ์กันแบบไหน ในงานของดร.นพณัฐเนี่ยท่านก็จะเน้นนะครับว่ากรอบแนวคิดที่ดีเนี่ยไม่ใช่แค่บอกว่ามีตัวแปรอะไรบ้างนะ แต่ต้องชี้ให้เห็นด้วยว่าความสัมพันธ์นั้นเนาะมันมีทฤษฎีหรือหลักการอะไรมารองรับอยู่เบื้องหลัง อันนี้สำคัญมากครับ
อ๋อ คือไม่ใช่แค่โยงเส้นมั่วๆ แต่ต้องมีหลักการรองรับด้วยนะคะ
ใช่ครับ แต่ก็มีข้อสังเกตเหมือนกันนะครับ คืองานวิจัยบางแบบนะครับ อย่างงานวิจัยเชิงพรรณนาที่แค่อธิบายปรากฏการณ์เฉยๆ บางทีลักษณะนั้นก็อาจจะไม่จำเป็นต้องมีสมมติฐานที่ชัดเจนเป๊ะๆก็ได้ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นเหมือนแผนที่ความคิดที่มีเหตุผลรองรับนะคะ แล้วทีนี้สมมุติฐานการวิจัยล่ะคะ มันเข้ามาเกี่ยวข้องยังไง เหมือนเราซูมเข้าไปในแผนที่หรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ เปรียบเทียบได้ดีมากครับ คือพอเรามีแผนที่ภาพรวมแล้วเนี่ย สมมุติฐานก็เหมือนการที่เราซูมเข้าไปดูจุดที่เราสนใจเป็นพิเศษ แล้วก็คาดเดาคำตอบไว้ล่วงหน้าเลยครับว่าคำถามวิจัยที่เราตั้งไว้น่ะคำตอบมันน่าจะเป็นแบบนี้นะ เราเดาไว้ก่อนที่จะไปเก็บข้อมูลจริง ๆ นะครับ
อ๋อ เดาก่อนเก็บข้อมูลนะคะ
ครับผม จากนั้นเราค่อยไปเก็บข้อมูลมา แล้วก็มาวิเคราะห์ดูว่าที่เราเดาไว้น่ะมันจริงหรือไม่จริง ซึ่งปกติแล้วเนี่ยข้อความสมมุติฐานมันก็จะบอกถึงความสัมพันธ์ที่คาดว่าน่าจะเกิดขึ้น ระหว่างตัวแปรอย่างน้อยๆก็ 2 ตัวขึ้นไปครับ
การเดาอย่างมีหลักการนี่น่าสนใจจังค่ะ ขอลองดูตัวอย่างหน่อยได้ไหมคะ จะได้เห็นภาพชัดๆว่าตัวแปรมันสัมพันธ์กันยังไงได้บ้าง
ได้เลยครับ สมมุติง่ายๆนะครับ เช่น เราสงสัยว่าวิธีสอนผู้สูงอายุออกกำลังกาย 2 แบบ คือสอนรายคนกับสอนเป็นกลุ่มเนี่ย มันจะให้ผลเรื่องคะแนนความสำเร็จในการออกกำลังกายต่างกันไหม
ค่ะ
สมมุติฐานก็อาจจะเขียนประมาณว่า วิธีการสอนผู้สูงอายุออกกำลังกายที่แตกต่างกัน 2 วิธีเนี่ย อันนี้คือตัวแปรต้นหรือตัวแปรอิสระครับ มีผลทำให้คะแนนความสำเร็จในการออกกำลังกายของผู้สูงอายุ อันนี้คือตัวแปรตามหรือผลลัพธ์ แตกต่างกัน
อ๋อ อันนี้คือตัวแปรต้นหนึ่งตัว ตัวแปรตามหนึ่งตัวชัดเจนดีค่ะ
ครับผม หรือบางทีมันก็ซับซ้อนกว่านั้นได้นะครับ เช่น เราอาจจะมีตัวแปรต้นหลายตัวเลย ที่เราคิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับผลลัพธ์ตัวเดียว อย่างเช่น เราอาจจะตั้งสมมติฐานว่า เพศ อายุ การศึกษา การสูบบุหรี่ ภาวะอ้วนลงพุง หรือว่าระดับไขมันในเลือดเนี่ย ทั้งหมดนี้คือตัวแปรต้นนะครับ มันมีความสัมพันธ์กับคะแนนความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือด ซึ่งเป็นตัวแปรตามหรือเปล่า
โอ้โห อันนี้ตัวแปรต้นเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ หรืออีกแบบที่ก็เจอบ่อยเหมือนกันคือ มีตัวแปรต้นตัวเดียว แต่เราคิดว่ามันน่าจะส่งผลต่อตัวแปรตามหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน เช่น การให้ความรู้เรื่องการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ อันนี้ตัวแปรต้นตัวเดียว อาจจะส่งผลต่อทั้งความสำเร็จในการให้นมแม่จริง ๆ แล้วก็อาจจะส่งผลต่อระดับความวิตกกังวลของคุณแม่ด้วย ซึ่งก็เป็นตัวแปรตาม 2 ตัว แบบนี้ก็ได้ครับ
โอ้โห พอเห็นตัวอย่างหลาย ๆ แบบแล้วเข้าใจเลยค่ะว่าความสัมพันธ์มันมองได้หลายมุมหลายมิติมาก ๆ เลยนะคะ แล้วทีนี้พอกลับมาที่กรอบแนวคิดการวิจัยที่เราคุยกันตอนแรกสุดเลยค่ะ มันเข้ามาช่วยจัดการความซับซ้อนหรือว่าเชื่อมโยงกับสมมติฐานพวกนี้ยังไงคะ
จุดนี้แหละครับที่น่าสนใจมาก แล้วดร.Nopphanathก็เน้นไว้ในงานของท่านเลย คือกรอบแนวคิดวิจัยเนี้แหละครับ มันคือตัวที่เอาสมมติฐานที่เราตั้งไว้ทั้งหมด มาวาดเป็นภาพให้เห็นความเชื่อมโยงกันชัดๆครับ
อ๋อ คือเอาสมมุติฐานมาวาดเป็นแผนภาพ
ใช่ครับว่าเราเชื่อว่าตัวแปรไหนมันสัมพันธ์กับตัวแปรไหนบ้าง แล้วทิศทางความสัมพันธ์มันเป็นยังไง มีลูกศรชี้ไปทางไหน กรอบแนวคิดตรงนี้เลยสำคัญมากๆครับ เพราะมันจะเป็นเหมือน guideline หรือเป็นแนวทางให้เราเลือกใช้สถิติได้ถูกต้องเหมาะสม ในการเอาข้อมูลมาทดสอบสมมติฐานแต่ละข้อที่เราตั้งไว้ เหมือนเป็นพิมพ์เขียวสำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลเลยครับ
เหมือนถ้าไม่มีพิมพ์เขียว การวิเคราะห์ก็อาจจะหลงทางได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ถ้ากรอบเราไม่ชัดหรือมันไม่สอดคล้องกับสมมติฐานที่เราตั้งไว้เนี่ย การวิเคราะห์ข้อมูลต่อมาก็อาจจะผิดพลาด หรือว่าตีความผลได้ไม่ตรงประเด็นครับ ยกตัวอย่างเช่น กรอบแนวคิดอาจจะวาดง่ายๆ แค่มีลูกศรชี้จากตัวแปรเพศ ที่เป็นตัวแปรต้น ไปยังความคิดเห็นเรื่องการทำแท้งเสรี ที่เป็นตัวแปรตาม หรืออาจจะเป็นกรอบที่มันซับซ้อนขึ้นมาหน่อยก็ได้ครับ แสดงความเชื่อมโยงหลายเส้นทางเลย เช่น เพศ กับระดับการศึกษาเนี่ย มันส่งผลต่อสุขภาพจิตกับภาวะซึมเศร้ายังไง แล้วก็อาจจะมีเส้นเชื่อมโยงอีกว่า สุขภาพกายกับสุขภาพจิตเอง มันก็เกี่ยวข้องกันด้วยนะ อะไรแบบนี้ครับ การวาดออกมาเป็นภาพเนี่ย มันช่วยให้เราเห็นความสัมพันธ์ทั้งหมดได้เคลียร์ขึ้นมากครับผม
ชัดเจนมากเลยค่ะ สรุปก็คือกรอบแนวคิดเนี่ยเหมือนเราวาดแผนที่ความคิดภาพรวมเอาไว้ก่อน ส่วนสมมุติฐานก็คือการที่เราไปปักหมุดลงบนแผนที่นั้น ว่าเราจะทดสอบเส้นทางหรือความสัมพันธ์ตรงจุดไหนเป็นพิเศษ แล้วกรอบแนวคิดนี้เองก็จะมาช่วยนำทางในการวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อให้การทดสอบสมมติฐานของเรามันน่าเชื่อถือ ถูกต้องตามหลักการ
ใช่เลยครับ สรุปได้ดีมากครับ การเข้าใจโครงสร้างตรงนี้เนี่ยมีประโยชน์มากจริง ๆ ครับ ไม่ใช่แค่สำหรับคนที่กำลังจะทำวิจัยเท่านั้นนะ แต่ผมว่ามันช่วยให้เราทุกคนเนี่ยสามารถประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูล หรืองานวิจัยต่างๆ ที่เราอ่านเจอในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นด้วยครับ คือถ้าเรามองภาพใหญ่นะครับ มันคือโครงสร้างพื้นฐาน หรือเป็นกระดูกสันหลังของการที่เราจะสร้างความรู้ใหม่ๆ ขึ้นมาอย่างเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอนเลยแหละครับ
ฟังดูแล้วก็น่าคิดต่อยอดไปอีกนะคะ ว่าจริง ๆ แล้วในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย เราเองก็อาจจะกำลังตั้งสมมุติฐาน หรือสร้างกรอบแนวคิดง่าย ๆ ให้กับเรื่องราวรอบตัวเราอยู่ตลอดเวลา โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ ลองคิดดูเล่น ๆ นะคะว่า ถ้าเราลองเอาหลักการคล้าย ๆ กันนี้ มาลองจัดระเบียบความคิดของเราดู ลองตั้งคำถามหรือคาดเดาเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ รอบตัวอย่างมีเหตุมีผล มีโครงสร้างมากขึ้น ถึงแม้จะเป็นเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตประจำวัน มันอาจจะนำเราไปสู่ความเข้าใจอะไรบางอย่างที่มันลึกซึ้งขึ้น หรืออาจจะทำให้เราเจอทางออกหรือมุมมองใหม่ ๆ ที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยก็ได้นะคะ